วันก่อนครับ เห็นแมวเดิน ถูกรถชนอยู่ริมถนนเนาะ แต่แบบสรุปแล้วแค่เฉียวๆฮะไม่เป็นไรเพราะว่าเห็นน้องเขาลุกขึ้นหนีได้อะไรเงี้ย แต่กลายเป็นเราเนี่ยแหละที่แบบ ตกใจไปเองใช่ไหมใจหายวูบเหมือนกับโดนเองอะไรเงี้ย ซึ่งว่ามนุษย์เราเนี่ยมีอะไรที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ คือเราชอบไปรู้สึกร่วมอะไรกับเรื่องที่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเองเลยอะ บางที เห็นคนที่หน้าเศร้าๆเงี้ยเราก็รู้สึกเศร้าตามเขา เห็นคนที่ยิ้มใช่ไหมเราก็เผลอยิ้มตามเขาอีก ทั้งๆที่ ไม่ได้รู้จักเขาเลยนะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างฮะที่เกิดขึ้นในใจเรา พอเห็นคนที่เขารู้สึกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก ร่วมไปด้วย ซึ่งว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคำว่าความดีนะแบบที่แบบ ไม่ต้องมีคำสอนไม่ต้องมีใครมาบอกว่าให้เราทำดี แค่เราเข้าใจเขาเท่านี้ก็พอแล้ว ถ้าไม่มีสิ่งนี้ โลกนี้ก็คงเย็นชาน่าดูใช่ไหม ต่อให้สังคมเราเนี่ยมีคำพูดอะไรที่สวยหรูเต็มไปหมด ถ้าใจเราไม่รู้สึกอะไรถึงกันเนี่ย ก็คงไม่มีใครอยากที่จะ ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อใครเหมือนกันใช่ไหม แล้วเพื่อนๆนะครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ย ที่รู้สึกอินอะไรไปกับใครเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ผมว่านั่นแหละ คือหลักฐานที่ว่า เรายังเป็นมนุษย์ แบบที่ควรจะเป็นนะ